ยกมือ10 นิ้ว ขอกราบนอบน้อมพระชินสีห์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์อริยเจ้าผู้เผยแผ่พระธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือแก่บริษัท ทั้งหลาย อันมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เป็นต้น ขอกราบ นอบน้อม แด่องค์พระธาตุเจดีย์เจ้า พระเจดีย์ สี่เหลี่ยม ภูคำหลวง อันเป็นที่สักการะบูชา แล้วพ่อขุนเม็งรายมหาราชปฐมบรมกษัตริย์ผู้ปกครองเวียงเชียงใหม่ เป็นอนุสาวรีย์ ที่คณะศรัทธา ญาติโยม บ้านเจดีย์เหลี่ยม ที่ได้ให้ความเคารพสักการะบูชา เมื่อ 2-3 วันก่อนนี้ หมู่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท บ้านเจดีย์เหลี่ยมทั้งหญิงจึงใจ ก็ได้บวงสรวง ของพ่อขุนเม็งรายเฮา คือท่านทั้งหลายนั้นจะได้อยู่ดีมีสุข คือบุญบารมีของท่านนั้นได้มาปกปักรักษา อย่างศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลาย พร้อมกับพระภิกษุสามเณร ที่อยู่ภายในวัดเจดีย์เหลี่ยมของเฮา พร้อมกับเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าวา ที่รักษาวัดวาอารามณโขงแก้วทั้งสาม เจดีย์เหลี่ยมของเฮาณที่นี้ เป็นต้น ขอเจริญพรมายังบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก่อนที่อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเบื้องต้นนี้ อาตมาภาพก็ขอแสดงความเสียใจกับบรรดาคณะศรัทธา กับแม่น้อย ผิว ดำที่ได้ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในค่ำคืนนี้ พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มานั่ง ฟังพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ ซึ่งในค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้ เราก็จะได้นำเอาสรีระร่างกาย ของพ่อมนัส ผิวดำ ไปสู่สุสานป่าช้า เพื่อว่าจะได้ทำพิธีในทางพุทธศาสนา ต่อไป ก็ขอเชิญบรรดาคณะศรัทธาท่านทั้งหลาย ได้ไปส่งสการ สรีระร่างกาย ของพ่อมนัส ผิวดำนี้ ไปกันนักไปกันหลาย พรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนกับบรรดาคณะศรัทธา ไป ส่ง สรีระร่างกาย ของพ่อมนัสผิวดำ การแสดงธรรมในค่ำคืนนี้ ศรัทธาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็รู้อยู่ว่าการเกิด มีวันไหน เวลาใด วินาทีไหน การเจ็บเป็น การตาย ก็ตวย ตามเฮามา เหมือนเงาต่างตัว แม้แต่เมื่อวัน เฮาก็ยังเห็น เงาของเฮา ทุกแต่เมื่อคืนเฮาก็ยังเห็นเงา ของตัวเฮานั่นก็เพราะว่า เปรียบเหมือน ความแก่ความเจ็บความตาย ติดตรงตัวเฮามาฉันใด ความตายก็เป็นไปฉันนั้น พ่อมนัสนี้เมื่ออยู่เมืองคนก็ได้สร้างคุณงามความดี คือแก่ ศรัทธาเจ้าบ้านเฮาในเมื่อครั้งท่านเป็นอดีตนั้นท่านก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้มาช่วยเหลือ เพื่อฝ่าย ศรัทธา ท่านทั้งหลาย อยู่ แม้ท่านจะล้มหายตายจากไปนั้น ท่านนั้นเมื่ออยู่ยังบ้านอาตมาเคยจำว่าครอบครัว ของผิวดำนั้น ก็ได้ใส่บาตรยาคบ มือแก่ พระเณร เถรเจ้าที่ได้ไปบิณฑบาต อยู่เป็นประจำ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล ของพ่อมนัสผิวดำ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเรานั้น เมื่อใกล้จะตาย เอาคิดถึงอย่างเป็นครั้งแรก เอาคิดถึงอย่างเป็นลำดับแรก ศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลาย บางคนบางท่านก็รู้แต่บางคนบางท่าน ก็ยังกังขาอยู่ว่า เฮาควรทำอย่าง สิ่งที่เราคิดถึงนั้นก็คือ ในเมื่อ เรา ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่นั้น เราก็คิดถึง คุณงามความดีของเราที่ได้กระทำมา แล้วคิดถึงที่ จะทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล คือแก่ตนตัวของเรา เป็นครั้ง สุดท้าย ที่เรารู้ตัวว่าเราจะต้องจาก โลกนี้ไป อันนี้คือตั้งทั้งหลาย ในเมื่อเราอยู่เมืองคนนั้นส่วนมากแล้ว เราบอกว่าคิดถึงในสิ่งนี้ ในเมื่อเราใกล้จะตายไปเนี่ยเราก็คิดถึง การที่เรา จะกระทำบุญเพราะฉะนั้นเราต้องทำบุญ ตาม รักษาศีลภาวนา เป็นนิจเป็นประจำ เพื่อไว้ในวันข้างหน้า เราจะได้มีโอกาส ได้กระทำ ในสิ่งนี้ ญาติท่านทั้งหลายเปิ้นบอกว่า บ่หันศพบ่หลั่งน้ำตา อันนี้ก็เป็นคำ พังเพยเป็นคำ ที่ว่าสัจธรรมอย่างหนึ่ง ที่เรานั้น ได้ยินได้ฟังมา ในการทำบุญตามนั้น ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทำไปเถอะมันจึงบ่เสียหายไปไหน เราทำไป ศึกษาไป มันก็อยู่ ที่ตนตัวของเรานี่ละศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะ การรักษาศีล อันนี้ทุกคนทุกท่านก็รู้ดี การรักษาศีลนั้นเราบ่ได้ซื้อบ่ได้แลก อย่างทุกคนนั้นมีสิทธิ์ มีโอกาส ที่จะรักษาศีลห้า สิ่งที่ ครอบครองศีลห้านั้น ปัจจัยแรกนั้น ก็คือความเมตตา ถ้าเรามีความเมตตานี่ท่านศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มันควบคุมศีลห้า ทั้งห้าข้อ ถ้าเรามีความเมตตานี่ เราก็ได้ ไปฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ตัวใหญ่ อาจจะเป็นอมนุษย์หรือว่ามนุษย์ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ อันนี้เรา ก็สามารถ ที่จะฆ่าได้เพราะว่าเรามีความเมตตา ความเมตตาอย่างหนึ่ง ก็ควบคุมในศีลข้อสอง นั่นก็คืออทินนาทาน คือเฮาบ่ไปลักบ่ไปจก บ่ไปเอาของใครมาโดยที่หัวใจของเฮา อันนี้ก็เอาความเมตตาเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่อย่างหนึ่งเรามีความเมตตาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เฮาบ่ได้ไปล่วงละเมิด สิทธิ เสรีภาพลูกเมียไผ โดยที่เพิ่นมีเจ้าของแล้ว อันนี้เพราะว่าเรามีความเมตตา คือสิ่งข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาร ถ้าเรามีความเมตตาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เราบ่ได้ไปจุล่ายหลอกลวงไผ เราบ่ได้จุหลอกบ่ฮื้อเปิ้นเสียเข้าเสียของ บ่ได้ว่ากรรมส่อเสียด หรือว่ากรรมน้อยกรรมใหญ่ เราบ่ได้แปลงใส่ อันนี้ก็เพราะว่าเรามีความเมตตา คือสิ่งข้อสี่คือมุสาวาท ถ้าเรามีความเมตตาเราก็บ่ได้ไปเบียดเบียนตัวเก่า บ่ได้เบียดเบียนตัวเอง อันนี้ก็คือสุรา เราบ่ได้กินสุราเข้ามาในร่างกายของเรา บ่ให้เสียปัญญาบ่ให้เสียสติบ่ให้เสียร่างกายอันสู้ผอมลงไป โดยที่ หาทำงานอย่างบ่ได้ อันนี้เพราะเอาความเรามีเมตตาในร่างกายชีวิตจิตใจของเรา อันนี้ ก็มีความเมตตา ก็คือควบคุมศีลห้า ได้ทุกข้อ แถมอย่างหนึ่งคือมี เราเพิ่งมีการทานอันนี้ เรามีนัก เราก็ทาน สิ่งที่เหลือไว้ เราก็เก็บไว้ อันนี้ทานคือจ้างทาน กินคือจ้างกินไปคือจ้างไป นั่งนอนยืนเดิน คือจ้าง อันนี้ คือการ หาทาน แต่ก็พยายาม ทานไปเจ้าเล็กเจ้าน้อยเพิ่นถือว่าสะสมบุญไว้ มีร้อยก็ทานเหลือ20มีพันก็ทานเหลือ50 บาท100ก็ได้ ถ้าเราไปทานเป็นพันนั้นเราบ่มีอย่างดีละ เบียดเบียนตัวเก่าเป็นต่างหาก เอาทานคือทุกเจ้าแล้วเอาไปขอทุกเจ้าคืนอันนั้นขอ ขึ้นไปแล้วนี่ก็เป็นที่ยากลำบากใจเหมือนกันเลย นี่ก็เพราะว่าการหื้อตาน คือจ้างตาน คือจ้างกิ๋น มีก๋านตานเรียบร้อย เฮาก็ต้องมีก๋านภาวนา คือตั้งสติ หื้อมีสมาธิภาวนา แล้วเกิดปัญญา เฉลียวฉลาด ฮู้จักนึกคิด ใจ๊ปัญญานั้นไตร่ตรอง แล้วนำมาใช้ชีวิตประจ๋ำวันของเฮา แล้วก๋านเป๋นอยู่ก็จะเจริญก้าวหน้า มีความอุดมสมบูรณ์ อันนี้อาตมาภาพก็ขอฝากธรรมะ อันเป๋นธรรมะประจ๋ำวันก็ว่าได้ ตี้ศรัทธาต้านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลายตี้จะต้องทำในสิ่งนี้ เพื่อบ่หื้อเสียเวลาศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย อาตมาภาพจะได้ใส่กาบเก๊าพอสังเขป แล้วเตสนาธรรม เพื่อบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย เพื่อได้ยินได้ฟัง แล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ขจัดความตุ๊กข์กายตุ๊กข์ใจ๋อันบังเกิดมีขึ้น ใช้สติปัญญาพินิจพิจารณา ดูว่าการกระทำหรือว่าการดำเนินชีวิตนั้น เฮาจะดำเนินชีวิตและใช้ไปในทางไหน อันนี้ก็อยู่ตี้สติปัญญาของท่าน ลำดับต่อไปก็ขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เพราะว่าคืนนี้เป๋นคืนสุดท้าย มากั๋นนักกั๋นหลวงกั๋นหลาย ก็ขออนุโมทนาสาธุในค่ำคืนนี้โดยลำดับต่อไป เชิญรับฟังพระธรรมเทศนาและการใส่กาบ